กับรายการเรื่องลับมากนะครับไม่ลับเราไม่คุยค่ะ วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือว่าหลังจากยกแรกผ่านไป เพื่อไทยไม่ได้ก้าวไกลไม่ได้แต่ไปอยู่ที่พรรคประชาชาติก็คืออาจารย์วันนอร์ได้เป็นประธานรัฐสภา ยกที่สองต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการที่เลือกนายกรัฐมนตรี สำหรับยกที่สองนี้นะครับผลมันจะออกมาเป็นอะไรยังไงเป็นเรื่องที่คนติดตามลุ้นกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แม้ว่านักวิเคราะห์หลายๆคนจะมองว่า คุณพิธาอาจจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือบางคนนั้นไม่ใช่คำว่าอาจฟันธงไปเลยว่าไม่ได้แต่วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าทิศทางของการเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นเช่นไร วันนี้แขกรับเชิญของเรานั้นก็คือคุณหมอระวีมาศฉมาดลนะคะหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้องถามคุณหมอว่าอย่างนี้ในฐานะที่คุณหมออยู่ในวงการเมือง เขาเถียงกันเกือบเป็นเกือบตายว่าใครจะเป็นประธานสภาใช่ไหมครับ
ครับ
ทางด้านของก้าวไกลก็บอกเขามีสสเยอะที่สุดก็ควรจะได้ ทางด้านเพื่อไทยก็บอกก็คุณเอานายก ไปแล้วเนี่ยคุณเอาตำแหน่งนายกไปแล้วเพราะฉะนั้นประธานสภาก็ให้เราสิเถียงไปเถียงมาไปออกที่อาจารย์วันนอร์ซึ่งเป็นพรรคประชาชาติมันเกิดอะไรขึ้นคุณหมอช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังหน่อยครับ
ครับผมการวิเคราะห์ในประเด็นนี้นะครับสิ่งแรกผมขอที่จะบอกกับพี่น้องทุกคนว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ซับซ้อน
ค่ะ
มีการเล่นละครกันชนิดว่าผมว่าถ้าส่งเข้าประกวดในได้รางวัลออสการ์อาจารย์
โอ้โห
มันมีมี
ในฐานะคนเขียนบทหรือนักแสดงคะ
ทั้งเขียนบททั้งแสดงอาจารย์คือมันจะมีศัพท์อยู่คำหนึ่งฮะคือว่าปรากฏการณ์กับเนื้อแท้
ค่ะ อืม
ปรากฏการณ์คือสิ่งที่เห็นสิ่งที่ปรากฏสิ่งที่เป็นข่าวสิ่งที่นักการเมืองพูดกับเนื้อแท้บางทีคนละเรื่องกัน
อ่า ค่ะ
บางทีก็ตรงเป็นเรื่องจริง นะฮะ ตัวอย่างเช่นนะฮะ เรามองได้ว่าเกมนี้ เพื่อไทยเป็นฝ่ายรุก
ค่ะ
ถ้าเพื่อไทยเอาจริงนะฮะยังไงก็ประธานสภาชื่อสุชาติตันเจริญ แต่ทำไม
อืม
ถึงกลายเป็นอาจารย์วันนอร์
เออก็ทีแรกเห็นคุณจตุพรเองก็ยืนยันว่ายังไงก็เป็นสุชาติ
ใช่ครับ คือจากข่าวภายในก็เป็นอย่างนั้นอาจารย์
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าพิธาได้ได้มันมีการพูดหลักการยุทธวิธีทางการยุทธข้อหนึ่งว่า ผู้นำเนี่ยต้องลุกได้ต้องถอยเป็น
อืม
การที่จะลุกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอย่างรุนแรงเนี่ยต้องถอยก่อนเพื่อจะได้กระโดดไปได้ไปได้อันนี้ก็เป็นความจริงแต่เขายังพูดได้ว่าการถอยเนี่ยต้องถอยบนหลักการ
อืม ค่ะ
ต้องยึดหลักการไว้แม้ว่าจะถอยก็ไม่ใช่ถอยโดยเสียหลักการ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณพิธาพูดจริง มันถูกต้องตามหลัก ยุทธวิธีทางทางการยุทธอาจารย์นะ
ค่ะ
แต่สิ่งนี้เนี่ยคนที่จะพูดจริงๆต้องเป็นเพื่อไทยอาจารย์
ค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยเขาถูกกระแสด้อมส้มโจมตี
อืม
ว่าถ้าเอาคุณสุชาติเนี่ยเขาจะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นการถอยทางยุทธวิธีอาจารย์เพื่อจะกระโดดไปตะครุบเรื่องสำคัญ
อืม เห็นบอกว่าคุณสุชาติโดนด่าเยอะเลยไม่เอา
เอ่อนั่นส่วนนั้นด้วยพรรคด้วยคุณสุชาติด้วย เพราะฉะนั้นเขาจึงถอยทางยุทธวิธีเพื่อให้ดูมันละครสมจริงขึ้นอาจารย์
อืมค่ะ
เป้าหมายหลักเขาอยู่ที่วันที่สิบสามเป็นต้นไป
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีและตั้งรัฐบาลได้
ในการเลือกนายก ใช่เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเป็นการเป็นการถอยทางยุทธวิธีเพื่อลุกทางยุทธศาสตร์
ค่ะ
นะส่วนก้าวไกลเนี่ยอาจารย์ไม่ว่าเพื่อไทยยืนยังไงก็ต้องยอม
อืม
คราวนี้ก้าวไกลยอมก็ยอมบนมีการแสดงออกเพื่อให้บรรดาด้อมส้มเห็นว่าเฮ้ยเรายอมจริงนะแต่เรายอมบนหลักการนะก็คือข้อเสนอสี่ข้อ
อืมอืมอืม
แต่การที่เพื่อไทยต้องเซ็นรับรองตอนที่จะยอมให้คุณวันนอร์ขึ้นประธานสภา
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราคุยเรื่องสี่ข้อนี้ทีหลังนะคะเอานี้ตอนนี้ถามนี้ก่อนว่า คุณหมอมองว่าการที่ได้อาจารย์วันนอร์มาโดยที่เพื่อไทยก็ถอยไป แล้วก็ก้าวไกลก็ถอยไป มันจะช่วยลดความขัดแย้งในการแย่งชิงของสองพรรคนี้ได้แค่ไหนครับ
เออเป็นการลดข้อขัดแย้งในภาพภายนอกในขั้นตอนการเลือกประธานสภาเท่านั้นแต่เรื่องจริงมันอยู่ข้างหลัง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันลดได้นิดเดียวอาจารย์ นะฮะแล้วก็ท่านวันนอร์เนี่ย ไม่ว่าใครนะฮะถ้าเป็นประธานสภาแล้วโดยบทบาทโดยภารกิจโดยหน้าที่ต้องเป็นกลางเพราะฉะนั้นพอท่านวันนอร์มานี่ผมเชื่อว่าเขาก็จะเป็นกลางจริงๆไม่เข้าข้างเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าเดิมท่านจะอยู่เครือข่ายเพื่อไทยนะฮะท่านจะรักษาความเป็นกลาง ครับผม
อ่าอันนี้แหละที่หลายๆคนเขามองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยพรรคประชาชาติเนี่ย เขาญาติดีอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับ
อันนี้จริงแค่ไหน
ก็ มันเป็นการรู้กันของ นักการเมืองคือ เพื่อไทยเกิดความผิดพลาดทางยุทธวิธีในการจัดการปัญหาความขัดแย้งในภาคใต้ที่คุณทักษิณเผลอไปพูดว่าโจรกระจอก
ค่ะ
ทำให้เพื่อไทยนี่ไม่เคยได้สสภาคใต้แม้แต่คนเดียว
อืม
ดังนั้นเขาต้องปรับยุทธวิธีไงบอกว่าให้ท่านวันนอร์แยกออกมาเป็นพรรคประชาชาตินะก็สามารถได้เสียงเจ็ดเสียงสิบเสียงในในภาคใต้ได้
อือฮึ ค่ะ
ก็เป็นขบวนการหนึ่ง นะฮะความจริงก็คือเป็นแนวร่วมกับพรรคเพื่อไทยแหละครับ
อ่า ทีนี้ในการที่เซ็นอ่ะเมื่อกี้คุณหมอพูดสี่ข้อคุณหมอพูดให้กับผู้ชมได้รับทราบหน่อยได้ไหมครับว่าข้อตกลงสี่ข้อที่คุณหมอบอกว่าถอยเพื่อรุก
ครับ
เขารุกมาสี่ข้ออะไรบ้างคะ
เอ่อสี่ข้อที่เขาลุกเนี่ยนะฮะในสองข้อแรกก็เป็นเรื่องว่าต้องให้คุณวันนอร์เป็นประธานสภาก้าวไกลเป็นรองหนึ่งเพื่อไทยเป็นรองสอง
อ่า
สภาจะต้องทำให้เป็นสภาที่โปร่งใสที่เป็นที่พึ่งของประชาชนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ข้อสำคัญอยู่ข้อสามข้อสี่ ในข้อสามก็คือว่า เพื่อไทยต้องผลักดันให้พิธาเป็นนายกอย่างสุดความสามารถ
อืม <laughs> ซึ่งจริงๆตอนนี้เพื่อไทยเขาก็แสดงตนแบบนั้นเพื่อเป็นการรักษามารยาท
อ่าอันนี้นะฮะ ไม่เพียงแสดงตนอาจารย์เขาจะแสดงสุดๆในการเลือกนายกในรอบหนึ่งหรือรอบสองด้วยเขาจะแสดงอย่างสุดๆต้องพิธาคนเดียวเท่านั้นเพื่อไทยไม่แข่งขัน
ยังไงก็ยกให้พิธา ค่ะ อ่า
เพื่อความเป็นเอกภาพของประชาชนอะไรเงี้ยเขาต้องแสดงอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วอาจารย์จนกว่าได้เวลาที่เหมาะสมครับ
อืม ค่ะ เหมาะสมนี่เท่าที่ตอนนี้อาจารย์วันนอร์วางเอ่อ ที่นัดหมายไว้เนี่ยสามรอบใช่ไหมคะ
เออ เป็นคร่าวๆว่าสามรอบแต่ว่าคุณพิเชษฐ์เนี่ย
สามรอบ
ก็วางไว้สามรอบแถมกำหนดวันสิบสาม สิบเก้า ยี่สิบด้วย
ค่ะ
คุณพิเชษฐ์นะฮะแต่ผมคาดว่าไม่ไม่เป็นไปตามที่คุณคุณพิเชษฐ์พูดเพราะการนัดประชุม
แม่
รัฐสภาประชุมร่วมเนี่ยมันไม่ใช่ประธานสภาสั่งได้นะอาจารย์
ค่ะ
ต้องถามวิปสวต้องถามวิปสส หลายพรรค
ค่ะ
ต้องถามรองประธานสภา
ว่าเอาไหม
ว่าเอาวันที่เท่าไหร่ดีผมคิดว่าสิบสามนี่ชัดแล้ว แล้วรอบต่อไปอาจจะเป็นสิบเก้าหรือยี่สิบ
อืม
นะฮะหลังจากนั้นผมว่าต้องเว้นอีกประมาณห้าวันเจ็ดวันปลายเดือนถึงจะได้รอบรอบสามแต่ไม่จะไม่ใช่ติดกันนะติดกันเนี่ย
ค่ะ
ดูแล้วมันเหมือนกับมีมีกลยุทธ์อะไรซ่อนไว้
อ่า
ครับผม
ทีนี้เรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในสี่ข้อ ก็คือเรื่องของนิรโทษกรรม
ครับ
คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงคะเรื่องนิรโทษกรรมเพราะว่า ดูเหมือนว่าก้าวไกลนั้นเนี่ยต้องการที่จะใส่เรื่องของนิรโทษกรรมคนโดนหนึ่งหนึ่งสองมาด้วยนะฮะแต่เพื่อไทยระมัดระวังมากเลยทีเดียวนะคะในเรื่องนี้เพราะว่าไม่ต้องการให้คนมองว่า มี วาระในการจะนำคุณทักษิณกลับบ้านอันนี้ถือว่าเพื่อไทยเนี่ยวางกลยุทธ์ได้ดีกว่าหรือเปล่าครับในการที่ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องที่จะนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองมันอาจจะเป็นปัญหา
อย่างนี้ครับอาจารย์คือเกมนี้นะฮะเกมเสนอสี่ข้อเนี่ยเพื่อไทยเขายอมเซ็นแน่นอนอาจารย์เพราะเซียนสภานี้เขาอ่านออกว่ามันเป็นข้อตกลงคร่าวๆเท่านั้น
ค่ะ
ถึงเวลาจริงเข้าสภามันบิดออกนอกประเด็นได้หมด
อืม
แล้วต้องขอบคุณอาจารย์ที่ถามเรื่องนิรโทษกรรมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้เสนอพรบนิรโทษกรรมเข้าสภาก่อนปิดสมัยประชุม
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันไม่สามารถจะเข้าทันเพราะมันติดขั้นตอนทางทางกฎหมาย ในเนื้อหาที่ผมเสนอพรบนิรโทษกรรมนี่ผมได้แก้ชื่อใหม่เป็น พรบสร้างสร้างเสริมสังคมสันติสุขเนื้อหาหลักก็คือ นิรโทษคดี คดีทางการเมืองทั้งหมดยกเว้น
ค่ะ
ยกเว้นคือ คดีทุจริต
อ่า
กับหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
จะเล่าอาจารย์ฟังท่านๆนะว่าตอนที่จะเสนอร่างนี้เราก็ต้องประสานทั้งสวกับสสทั้งหมด เราก็ได้มีความเห็นว่า เราจะต้องยกเว้นสองอย่างที่ที่ว่าเป็นเป็นหลักอาจารย์
ค่ะ
แต่ในการประสานกับก้าวไกล ผมขออนุญาตที่ไม่ออกชื่อนะก็เป็นแกนนำหลักของเขาอ่ะ เขาก็ได้ยื่นเลยว่าเขาจะหนุนพรบนี้ต่อเมื่อต้องนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองด้วย
อืม
หลังจากนั้นเราก็เอาโจทย์นี้มาคิดเพราะถ้าเขาไม่หนุนด้วยกลัวพรบจะไม่ผ่านถ้าเข้าสภา แต่หลังจากไปไปประสานสสพรรคเพื่อไทยอันนี้ต้องยอมรับฮะจุดยืนของพรรคเพื่อไทยแกนนำเขาที่ผมประสานอาจารย์นะเขายืนเลยว่าพรบ นิรโทษกรรมต้องไม่นิรโทษคดีทุจริตหมายว่าต้องไม่นิรโทษทักษิณ
อืม อ่ะดีมาก
ก็สองคือต้องไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
อ่ะดีมาก
นี่คือจุดยืนของแกนนำเพื่อไทยที่แจ้งกับเรา
ค่ะ
ผมก็ได้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าคุณหมอเรื่องนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณหมอรู้ไหมว่า
ค่ะ
คนที่ต้องคดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วมีจิตสำนึกสำนึกผิด ทำเอ่อทำหนังสือเอ่อถวายฎีกาถึงพระองค์ท่านพระองค์ท่าน
เนี่ยเราสวดให้หมด
นิรโทษให้หมดแม้กระทั่งมีอยู่อาจารย์อยู่คนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์อาวุโสคนหนึ่งไม่ได้ต้องโทษทีแต่มีความสำนึกผิด พระองค์ท่านก็ยังโปรด
ค่ะ
ให้อภัยเลยก็คือถอนออกจากคดีได้เลยดังนั้นหมอไม่ต้องนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นพระราชอำนาจอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ ทีมงานจึงยืนยันเสนอเข้าสู่สภาว่า นิรโทษคดีการเมืองทั้งหมดยกเว้นหนึ่งหนึ่งสองและทุจริต
ทุจริตโอเค
ครับผมเพราะฉะนั้นคาดได้อาจารย์ถ้าเรื่องนี้เข้าสภาสมัยหน้ารับรองว่าไม่มีนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองและเรื่องทุจริตผ่านสภา
อ่ะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็สามารถที่จะผ่านได้ง่ายนะคะอ่าเชื่อว่าโอเคค่ะเราพักกันนี้สักครู่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันในช่วงที่สองค่ะ
ผ่านได้ครับอาจารย์
เรื่องลับมาก
No.